อย่าโลกสวย ชาวบ้านแนวปะทะเบรกเอง คนที่ไม่เอาศึกไทยเขมรอย่าปากดี คนในพื้นที่หนุนจัดการเต็มระบบค่ะ ในขณะที่กระแสโซเชียลช่วงนี้เต็มไปด้วยแฮชแท็กไม่เอาสงคราม และแฮชแท็กสันติสุขสู่ชายแดน หลายคนออกมาเรียกร้องให้ไทยอย่าใช้กำลังกับประเทศเพื่อนบ้าน แม้จะมีความขัดแย้งและการรุกล้ำพรมแดนที่ปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนค่ะต้องบอกว่าไม่มีใครอยากให้เกิดสงคราม เพราะว่าเราต่างรู้ค่ะว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะให้จบมันยากยิ่งกว่าแต่ว่าในอีกมุมนึงค่ะสำหรับคนที่เขาอยู่แนวหน้าเขากลับออกมาพูดอีกแบบหนึ่งค่ะโดยคุณไนท์ซีโมนค่ะอดีตบรรณาธิการเว็บไซต์ข่าวซึ่งก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์ใช้ชีวิตท่ามกลางเสียงปืนและก็แนวกำแพงชายแดนมาทั้งชีวิตได้โพสต์ข้อความสุดเดือดใน เฟซบุ๊กซัดคนโลกสวยไม่เอาสงครามค่ะว่าเบื่อขี้ปากพวกมาแขวะเรื่องสงครามไม่มีปัญญาจะทำอะไรก็หุบปากไปเพราะถ้าขืนยอมอีกเมื่อไหร่นะศัตรูมาถึงบันไดบ้านแน่ค่ะโดยคุณไนท์ซีโมนได้เริ่มต้นด้วยการระบายความอัดอั้นใจค่ะว่าเบื่อขี้ปากพวกมาแขวะเรื่องรบเรื่องสงครามมันไม่มีไอ้บ้าที่ไหนอยากจะให้เกิดสงครามหรอกแต่การจะคุยกับไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ฟังตั้งแต่แดนอยู่ตีนเขาทั้งยอมทั้งถอยจนมาถึงปราสาทตอนนี้เนี่ยมันปักหมุดกลางทุ่งนาเลยปราสาทมาอีกตั้งไกลนาที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายโคตรเงาทำมาหากินมาตั้งนานคืนถ้ายอมอีกก็คงจะต้องถึงบันไดบ้านถ้ามึงไม่มีปัญญาจะทำอะไรได้ก็หุบปากไปเถอะเพราะไอ้น้ำยาสันติภาพเนี่ยมันไม่มีพลังกับคนพวกนั้นสงครามไม่จำเป็นจะต้องเพื่อสงครามแต่เพื่อการเจรจาที่มีสถานะสำคัญเท่ากันอยากให้เกิดเหมือนกันไม่ใช่เราฝ่ายเดียวแล้วเจรจาทีไรเราก็เสียอีกคืบทุกทีให้การสู้รบอยู่ในแผนกลยุทธ์การทูตหรือไปเพื่อเจรจาก็ได้ฉะกันสักตุ้มเพื่อให้เห็นภาพชัดๆบางทีมันอาจจะค้างคาใจวงเล็บว่ากูชนะแน่แต่พอได้เห็นภาพความย่อยยับความสูญเสียเพื่อให้ปากคอสั่นบนโต๊ะเจรจาไม่ใช่เสียงใสๆทำเหยียดเย้ยเป้ปากมองบนเหมือนที่รัฐมนตรีภูมิธรรมเจอมา มึงไม่เจ็บปวดไม่เสียใจเหรอจะคืบจะศอกก็แผ่นดินเราไอ้คำว่าไม่อยากรบเนี่ยพูดแบบขี้ขลาดหรือว่าห่วงชะตาบ้านเมืองกันแน่มึงรู้ไหมว่าประวัติศาสตร์ชาติเราเสียแผ่นดินไปตั้งเท่าไหร่เพราะอะไรก็เพราะว่าคำว่าไม่อยากรบกลัวแพ้ขี้ขลาดหรือมีไอ้พวกตัวถ่วงคอยค้านคอยรั้นทำให้คนกล้าหาญต้องไขว้เขวใจฝ่อท้อแท้มึงไม่ได้เดือดร้อนเท่ากูหรอกกูเกิดที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่ในพื้นที่สงครามมาทั้งชีวิตแล้วก็จะตายที่นี่อย่ามาแขวะว่ากระหายสงครามในขณะที่มึงเที่ยวด่าเที่ยวห้ามมึงรู้ไหมอาวุธที่เขาขนมาจอดตะงาดเต็มหน้าบ้านเรียงเป็นแถวเลยตอนนี้อีกหน่อยกระสุนนับแสนนับล้านลูกก็จะพุ่งข้ามฟากมาบ้านเราให้มันย่อยยับแล้วกูก็จะไม่เหลืออะไรอีกเหมือนเมื่อก่อนอ๋อไม่ใช่บ้านมึงนี่กูแค่ขอความกริ่งเกรงใจไทยบ้างไม่ได้อยากจะยึดประเทศมัน ขอให้คนชายแดนแบบกูรู้สึกมั่นคงปลอดภัย ไม่มีพวกถอยๆมายุแย่ทวงคืน มาชี้มาอ้างเอาแผ่นดินทุกวี่ทุกวัน และก็ขอให้มึงหุบปาก มองอะไรให้มันถี่ถ้วน นี่ถ้าเสียประสาทตาควายนะ ชายสังกะสีหลังคาโรงบ่มกู แตะเส้นพรมพอดีเลย มึงเข้าใจปะวะ ไอคนที่ไม่เอาสงคราม ซึ่งนี่แหละค่ะก็คือเสียงของชายคนนึงนะคะที่เขาเป็นคนที่อยู่ชายแดนคุณผู้ชมอาจจะดูดุดัน และก็ใช้ภาษาที่ตรงกระแทกใจไปหน่อย แต่ก็สะท้อนถึงความรู้สึกของคนชายแดนจำนวนมากค่ะที่เขารู้สึกว่าพวกเขาถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพัง และก็ถูกดูแคลนว่าเป็นพวกชอบรบชอบใช้กำลัง ทั้งๆที่สิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยก็แค่บ้านที่ปลอดภัยที่เป็นของเขานั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะไม่มีใครชอบสงครามหรอกคุณผู้ชม ใครมันจะอยากเห็นลูกเห็นหลานเห็นญาติเราไปเสี่ยงตาย แต่ถ้าเราเอาแต่หน่อมแนมเหยาะแยะไม่กล้าเอาจริง ไอ้คนบางประเภทเนี่ยมันก็จะยิ่งได้ใจค่ะ ลองมองประเทศมหาอำนาจแต่ละเจ้าดูแล้วกัน คือเวลาเขาเอาจริงเนี่ยเขาเด็ดขาดทั้งนั้นเลยนะ โลกนี้น่าจะไม่มีพื้นที่ให้กับคนอ่อนแอค่ะ บางทีนะคะเราก็อาจจะต้องทำตัวเป็นเด็กติ๋มที่ซัดคืนพวกเกเรให้มันจำบ้าง ให้มันรู้ว่าเราไม่ใช่คนที่จะหาเรื่องใคร แต่ถ้าเกิดใครมาหาเรื่องเรา เราก็มีสิทธิ์ซัดมันคืนเหมือนกัน ทำให้มันจำค่ะวันหน้ามันจะได้คิดให้ดีก่อนที่จะกลับมาหาเรื่องเราอีกครั้งหนึ่ง